บทที่สิบหก มีพระบาลีว่า มนุโช คำนี้แปลว่า ถือกำเนิด แต่กำเนิดแห่งมนู เพียงแต่บอกว่าถือกำเนิดแต่กำเนิดแห่งมนู คนที่ไม่รู้เรื่องมนู ก็ไม่รู้ว่าอะไรก็เลยไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้า ทรงประกอบไปด้วยคุณอย่างไร เพราะฉะนั้นจะต้อง พูดกันถึงเรื่องมนู ให้เข้าใจ พอสมควร โดยสมมติหรือโดยบัญญัติก็ตามในประเทศอินเดียก็ถือว่า บุคคลผู้มีปัญญาสูงสุด เป็นคนแรกในโลกนั่นก่อนจะมีพระพุทธเจ้า ก็มีคนที่มีปัญญาขนาดที่เรียกว่าผิดธรรมดาสูงสุดแล้ว คนนั้นเขาชื่อมนู จะเป็นฤาษีมุนีหรือเป็นนักปราชญ์อะไรคนหนึ่ง ก็เรียกว่ามนู เป็นคนแรก ของคนมีสติปัญญาในโลก อย่างนี้ นี่ที่ว่าทรงถือกำเนิดแต่กำเนิดแห่งมนู ก็คือถือกำเนิดแต่กำเนิดแห่งปัญญา ที่เราจะเล่นตลกกันบ้างดีไหม ว่าที่กำเนิดแต่มนูนั่นคือกำเนิด แต่ปัญญา ให้พระพุทธเจ้าทรงมีกำเนิดออกมาจากปัญญา หรือว่าปัญญา หรือว่า บรรดาสิ่งที่เรียกกันว่าความรู้หรือสติปัญญาทั้งหลายในสากลจักรวาลนี้มันรวมตัวกันเข้มข้นเข้มข้นเข้าแล้วเกิดเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมา อย่างนี้ก็น่าฟัง และมันก็ไม่ทิ้งความหมายของคำว่า ถือกำเนิดแต่กำเนิดแห่งมนูอยู่นั่นเอง เป็นคำเก่าแก่ในประเทศอินเดีย ยึดถือกันทั่วไป ไม่ว่าในศาสนาไหนหรือลัทธิอะไร เขายกย่องพระมนู ผู้มี ปัญญาเป็นคนแรก ในชมพูทวีปในประเทศอินเดีย พูดอย่างนี้มันก็มีกลิ่นไอแห่ง ศาสนาพราหมณ์ แต่เราจะไม่พูดศาสนาพราหมณ์ จะถือว่าลัทธิสากลในประเทศอินเดียกันแล้วกัน ทุกลัทธิเขายอมรับพระมนู พออธิบายคำว่ามนูขึ้นมาในลักษณะอย่างนี้ ท่านทั้งหลายก็ทายออกแล้ว ว่าพระพุทธคุณข้อนี้ต้องสงเคราะห์ลงในพระปัญญาคุณ แห่งพระคุณทั้งสาม ก็เลย ถือเอาใจความว่า บทว่าถือกำเนิดแต่กำเนิดแห่งมนูนั้นเป็นพระปัญญาคุณ เพื่อให้เข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีกหน่อย จะพิจารณากันถึงคำว่า กำเนิด หรือการเกิด การเกิดนี่ทางกายก็มี เช่นเกิดจากพ่อแม่ คนก็เกิดจากพ่อแม่สัตว์เดรัจฉานก็เกิดจากพ่อแม่ต้นไม้มันก็เกิดจากพ่อแม่ของมัน อย่างนี้เรียกว่าเกิดทางกาย กันทั้งนั้น ทีนี้มีการเกิดโดยอริยวินัยหรือโดยธรรมวินัย เช่นภิกษุ บวชเข้ามาในพุทธศาสนานี้ก็เรียกว่าเกิดโดยอริยวินัยเป็นสมณศากยปุตติยะ นับเนื่องในพระสมณศากยบุตรคือพระพุทธองค์ อย่างนี้ก็เรียกว่าการเกิดเหมือนกัน อย่างที่พระองคุลิมานท่านอ้างว่านับตั้งแต่การเกิดโดยอริยวินัยแล้ว ไม่เคยทำสิ่งที่มีชีวิตให้ตายเลย ทีนี้ความเกิดที่สำคัญไปกว่านั้นอีกนะ ไม่ไม่เป็นพิธีรีตองไม่เป็นบทบัญญัตินั่น มันหมายถึงการเกิดทางสติปัญญา ถ้าเรามีสติปัญญารู้แจ้งแทงตลอดในสัจธรรม ข้อใดลงไปแล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอันใหญ่หลวง คนนั้นเปลี่ยนแปลง ไปในสภาพที่ว่าตรงกันข้ามเหมือนกับเกิดใหม่ อย่างพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณ ท่านก็มีการเกิดใหม่เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือว่าเมื่อบุคคลรู้แจ้งแทงตลอดในธรรมบรรลุอรหัตผล ก็เกิดใหม่เป็นพระอรหันต์ขึ้นมาอย่างนี้นี่ก็เรียกว่าการเกิดเหมือนกัน ข้อที่ว่า นายอุบาลีเขาสรรเสริญพระพุทธองค์ว่า กำเนิดแต่มนู เพื่ออธิบายให้พวกพราหมณ์ทั้งหลายฟังนั่น เขาคงจะหมายถึงกำเนิดจากพระมนูที่เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ ของเขา ที่เราเป็นพุทธบริษัทเราเติมความข้อนี้ ว่าพระองค์ทรงกำเนิด แต่อานุภาพ ของ ปัญญา ที่มีอยู่ในสากลจักรวาล เพราะว่านี่มันเป็นมนู ในความหมายที่แท้จริงยิ่งกว่าสิ่งใด สำหรับข้อปฏิบัติที่ควรปฏิบัติเกี่ยวกับพระพุทธคุณข้อนี้ ข้อหนึ่งศึกษาเข้าใจจนเกิดศรัทธาไม่เลื่อมใสในพระพุทธองค์ผู้ทรงมีกำเนิดแต่มนู เอามนูอย่างชาวพุทธ สติปัญญาสูงสุดให้กำเนิดแก่พระองค์ใหม่เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วทำไม เราจะไม่รักจะไม่นับถือจะไม่พอใจเลื่อมใสในพระพุทธเจ้ายิ่งขึ้นไปกว่าเดิมหรือ หรืออย่างไร นี่เรียกว่าศรัทธา มันปรุงขึ้นมาใหม่ ถึงขนาดที่มั่นคงไม่หวั่นไหว ขอให้ทำพุทธานุสติ ถึงพระปัญญาคุณพิเศษข้อนี้อยู่เป็นประจำ ข้อที่สองที่ว่าระลึกถึงอยู่เป็นประจำ ก็ระลึกถึงปัญญาอยู่เป็นประจำ อย่าให้โอกาสแก่ความโง่ ธรรมดาเรามักจะอยู่ด้วยความโง่ นานๆปัญญาจะเยี่ยมมาเยี่ยมกลายมาสักทีหนึ่ง นี่เราสับกันเสียให้มันอยู่ด้วยปัญญา เป็นประจำอย่าให้โอกาสแก่ความโง่ ระลึกถึงอยู่เสมอว่าอะไรเป็นปัญญาปัญญาแปลว่าความรอบรู้รอบรู้ในสิ่งที่ควรจะรู้ไม่ต้องมากไปให้มันเฟ้อ แล้วก็รักษา ปัญญาเท่าที่จำเป็นนี้ไว้เป็นประจำข้อที่สามที่ว่าระลึกถึงเมื่อมีอันตรายนี่ยิ่งชัดเจนมาก พอมีอันตรายเมื่อไร ให้ระลึกถึงสิ่งสูงสุดคือปัญญา ปัญญาที่ถูกต้องนั้นหมายถึงปัญญาที่ประกอบไปด้วยธรรม ปัญญาคดโกงนั่นเรียกว่าเฉโก ใช้ไปในทางทุจริต ปัญญาบริสุทธิ์นี้เรียกว่าปัญญา เป็นสิ่งที่สามารถแก้ปัญหาทั้งหลายได้ ในที่อื่น เรียกปัญญานี้ว่าสัมมาทิฏฐิหรือความรู้ความเข้าใจความเห็นความเชื่อถูกต้องนี่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ นี่เป็นชื่อแทนกันได้กับสิ่งที่เรียกว่าปัญญา ถ้าสิ่งนี้มีมาแล้วจะป้องกันอันตรายได้จะขจัดอันตรายได้ คนนั้นจะมีความกล้าหาญแน่ใจในการ ต่อสู้กับอันตราย จงถือเอาพระปัญญาคุณ มาเป็นเครื่องประคับประคองตน อยู่ในจิตใจ อย่าเพียงแต่เอามาแขวนไว้ที่คอแล้วก็ไม่รู้ว่าอะไร เหมือนที่นี่ก็กำลังแขวนกันอยู่มาก แต่มาแขวนไว้ที่คอก็ต้องให้รู้ว่ามันมีความหมายอะไรมีพระคุณข้อไหน จะได้ป้องกันอันตรายได้จริง ข้อที่สี่ที่ว่าทำตามพระองค์คือน้อมนำพระองค์เข้ามาสู่ตน ให้มีพระองค์อยู่ในตน จนยกมือไหว้ตัวเองได้ นั้นทุกคราวที่เรารู้สึกว่าเราแก้ปัญหาได้ด้วยสติปัญญา แล้วก็ยกมือไหว้ตัวเองเสียสักครั้งหนึ่งเถิด ถ้ากลัวใครจะเห็นแล้วว่าบ้าก็แอบไปที่ลับๆ ก็ยกมือไหว้ตัวเองให้มันชินเป็นนิสัย ก็จะได้มีปัญญา เจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไป ข้อที่ห้าว่าทำอะไรให้ถามท่านก่อน โดยหลักทั่วไปเราใช้คำว่าจะทำอะไรให้ทูลถามพระพุทธเจ้าก่อน เราเชิญพระพุทธเจ้ามาเราทูลถามท่าน ในข้อนี้หมายถึงพระปัญญาคุณ ที่จะต้องเข้ามาแจ่มแจ้งกับเราก่อน ถ้าเราจะทำอะไรจะพูดอะไรจะคิดอะไรจะตัดสินใจอะไรก็ปรึกษาหรือทูลถามพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น เป็นอันรับรองได้ว่ามันไม่มีผิดอีกต่อไป ข้อที่หกที่ว่าละอายเมื่อล้มเหลว ก็เหมือนกับข้อที่แล้วแล้วมา ถ้าทำผิดพลาดก็ต้องละอายทั้งนั้นไม่อย่างนั้นมันจะผิดพลาดยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม แต่ถ้าว่าละอายไปทุกทีที่ผิดพลาดมันจะผิดพลาดน้อยลงน้อยลง จนระมัดระวังได้ไม่มีความผิดพลาด ข้อที่เจ็ด ตรวจสอบพระพุทธคุณข้อนี้ ที่มี อยู่ในเราที่เรานำที่เราน้อมนำเข้ามาสู่เรา อยู่เป็นปกติ เราทำได้ดีกี่มากน้อย ถ้าเอาจริงเอาจังจะเขียนเป็น ตารางไว้สำหรับกรอก นับคะแนนใน ความโง่ความฉลาดที่มันสลับกันเกิดขึ้น ก็คงจะมีประโยชน์ บทช่วยจำสำหรับพระพุทธคุณข้อนี้มีเป็นคำกร ว่า โอ้พระองค์ ทรงกำเนิด แต่มนู เป็นมนูกว่ามนู ผู้เปิดเผยธรรมศาสตร์แห่งโลกุตสุดเปรียบเปรย ว่าใครเคยพบธรรมใด ใหญ่เปรียบปาน มีคำบางคำที่ยัง ฟังไม่เข้าใจก็ได้ ว่าโอ้พระองค์ทรงกำเนิดแต่มนูนี่ตามบทเดิมตามตัวบทเดิม นี่เป็นมนูกว่ามนูนี่คงบางคนไม่เข้าใจ ว่าพระองค์เกิดแต่มนูแล้วกลับเป็นมนูที่ยิ่งไปกว่ามนูนั้น จึงเรียกว่าเป็นมนูกว่ามนู ผู้เปิดเผยธรรมศาสตร์นั่นพระมนูนี่ก็ถือว่าเป็นผู้เปิดเผยหลักธรรมะขึ้นมาใน โลกเป็นคนแรก แต่มันเป็นหลักธรรมะหรือธรรมศาสตร์ ในรูปแบบเพื่อสังคมเสียมากกว่า ส่วนพระพุทธเจ้านี้ท่านเปิดเผยธรรมศาสตร์แห่งโลกุตตระ คือธรรมศาสตร์ที่จะทำให้คนชนะโลกอยู่เหนือโลกได้ ก็เป็นธรรมศาสตร์สูงสุดที่จะเปรียบปานว่า ใครเคยพบธรรมะใด สูงใหญ่เท่านี้บ้าง